เดี๋ยวเราจะมาลองทำขนม ไทยากิดูนะครับสัก 3-4 ชิ้นนะ ก่อนอื่นเราก็จะมา warm กระทะไว้ก่อนนะครับตอนนี้ผม warm กระทะไว้แล้วนะ อุณหภูมิที่ใช้ warm นะครับผมจะใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบนี้นะครับเป็น อินฟราเรดนะครับหาซื้อได้ใน Shopee นะ ผมจะใช้อยู่ประมาณ120ถึง130องศานะ ถ้ามันร้อนเกินไปเราสามารถดับแก๊สก่อนแล้วค่อยจุดใหม่ก็ได้นะเดี๋ยวผมดับไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ปกติเราจะอบอยู่ที่ประมาณ120องศานะ ตอนนี้ผมปิดแก๊สไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าถ้าร้อนเกินเนี่ยขนมปลามันจะไหม้ก่อนสุกนะ ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันหยดลงไปนิดนึงนะครับ ทิชชู่หรือเป็นผ้าก็ได้นะครับซับน้ำมันออก นะครับ ผมจะทำ3ตัวแล้วกันนะฮะ แล้วก็ไส้ก็จะเป็นชาไทยสำเร็จรูปนะ เป็น filling นะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะ หยอดลงไปเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ140นะครับ อุณหภูมิที่พิมพ์ปลานะนี่140นะครับ ถือว่าร้อนเกินไปอยู่นะ ปกติมันจะประมาณ120 100ถึง120ประมาณนี้นะครับอบปลากำลังสวยแล้วก็จะใช้ช้อนตักนะครับ ผมจะไม่ใช้กระบวยนี่นะเพราะว่าทำแค่3ตัวเองนะครับสาธิต ตักเลยนะ ตักช้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ พยายามให้แป้งมันไหลให้ไปทั่วตัวปลานะฮะ ตัวปลาเขาได้สวยนะ นี่ ใส่2ด้านเลยนะครับ ใส่2ด้านเลยนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะให้ เขาเหลือพื้นที่นิดนึงนะครับเผื่อเขาฟูขึ้นนะ เดี๋ยวผมจุดไฟเลยนะครับ จุดไฟเข้าไปก่อน แล้วก็ไส้นะครับใส่เข้าไป อันนี้เป็นไส้ชาไทยนะครับ filling ชาไทยสำเร็จรูปนะครับ ใช้มาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่หมดนะ เราจะเอามาใช้ให้มันหมด ก็บีบใส่เข้าไป ครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็ประกบได้เลยนะครับ ประกบได้เลยนะ ประกบได้เลยนะครับ ชึบ นี่ฮะ ก็พลิก เข้ามาด้านนี้หน่อย นี่ยกหน่อยครับไม่ให้แป้งมันไหลออกมานอกพิมพ์นะ นี่ยกไว้อย่างนี้เพราะแป้งมันจะไหลออกมาข้างนอกพิมพ์เห็นไหม รู้สึกว่าไฟมันจะแรงเกินไปอยู่นะ เพราะผิวปลามันจะไหม้แล้วแต่ข้างในมันไม่ค่อยสุกนะ อ่ะโอเค ผมฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เราจะอบอยู่ประมาณ2นาทีถึง3นาทีนะฮะใครมีนาฬิกาก็ตั้งไว้ก็ได้นะครับ ประมาณสัก3นาทีก่อน นะครับ ระหว่างนั้นเราก็พลิกด้านอีกด้านหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือผมใส่แป้งตอนแรกใส่ไปเยอะเกินนะพอใส่ไส้เข้าไปเนี่ย มันไม่มีพื้นที่นะครับไส้มันก็รีบบีบออกมาข้างนอกเห็นไหม มันก็ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหยอดแป้งเราอาจจะลดปริมาณแป้งลงนะฮะ เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะครับเสียดายฮะถ้ามันไหลออกมาเยอะๆ ครบเวลาแล้วนะครับผม ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันสักนิดนะครับว่าเป็นยังไงนะ เปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ย ปลาเขาก็จะติดกันเป็นแพเลยเดี๋ยวผมอุ่นฝั่งนี้ไว้นิดนึงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ วิธีเช็คปลาสุกไม่สุกนะครับผมจะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับแหลมๆแหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปตรงตัวปลานะครับตรงที่เราสงสัยว่าตรงไหนที่มันหนาที่สุดนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณตรงกลางเนาะ นี่ ถ้าเกิดมันไม่มีแป้งติดออกมานะเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มีแป้งติดออกมานะครับ แห้งๆอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันสุกนะฮะ เช็คอีกด้านหนึ่งก็ได้นะ เนี่ย นี่มันก็จะไม่มีแป้งติดออกมานะครับแสดงว่าปลาสุกแล้วนะเดี๋ยวเราเอาออกมาพักไว้เลยนะครับ ออกมาพักไว้ที่ ตะแกรงนะระหว่างนั้นถ้าเราไม่ได้ทำเราก็ปิดเตาไว้นะครับ ปิดเตาไว้พอจะใช้เราค่อยเปิดใหม่ ทีนี้ก็กรรไกรนะครับ กรรไกรสะอาดสะอาดแบ่ง เขาออกจากกันได้นะครับ อันนี้คือผมใส่แป้งเยอะเกินไปนะมันก็เลยแบบติดกันเป็นแพนะ เราใช้แป้งเยอะเกินไปนะครับ เราเวลาตอนหยอดอะเราจะใช้แป้งประมาณครึ่งพิมพ์ดีกว่านะครับ เราใช้แป้งแค่ครึ่งพิมพ์ตัวปลาเนี่ยเหลือพื้นที่ให้เขาฟูขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าบางทีเราก็กลัวมันจะไม่สวยนะแบบใส่แป้งน้อยเกินไปแล้ว มันจะไม่เต็มพิมพ์มันจะไม่สวยอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวตัวแต่งตัวปลาให้สวยๆนิดนึงนะครับเอา กรรไกรหนีบออกก็ได้นะฮะ ใส่ปิ้นออกมานะเสียดายนะครับแบบนี้ เก็บไว้เป็นอาหาร ปลานะ เก็บไว้ให้ปลา หรือใครจะแบบขายเป็นทั้งชิ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดนะแต่มันก็ไม่ได้สวยใช่ไหม มันไม่สวยงาม งั้นเป็นรูปตัวปลา นี่ฮะเนื้อของขนม เนื้อขนมประมาณนี้นะ มีความฟูขึ้นมาอันนี้กินได้นะฮะ นุ่มดี นี่ครับ <coughs> นี่ใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความกรอบนะทุกคน เนี่ยใหม่ๆเนี่ยเขาจะกรอบนะ ตรงครีบตรงอะไรเนี่ยมันจะแข็งๆกรอบนะครับ กรอบนะ แต่ว่าพอทิ้งไปนานๆนะมันเย็นอ่ะ เดี๋ยวมันจะนิ่มครับนิ่มทั้งตัวเลยนุ่มเลยฮะ โอเคจากการทำขนมปลาก็ประมาณนี้ครับทำไม่ยากทำง่ายๆนะ เมื่อขนมปลาเราเย็นแล้วเราก็จะมาใส่กล่องกันนะครับเพื่อเตรียมขายนะ กล่องที่ผมเอามาใส่เนี่ย มันเป็นกล่อง PP นะครับกล่องใส่อาหาร PP แบบแข็งนะ ใบหนึ่งเนี่ย ประมาณบาท50 ตังค์นะครับเนี่ย มันใส่ปลาได้ประมาณ3ตัวได้นะ ผมจะใส่ลายนี้นะ ประมาณนี้ นี่ เป็น 1000 ml นะครับกล่องตัวนี้ ได้หรือเปล่า ไม่ได้อะ ต้องใส่ได้นะ ใส่ได้แต่แน่นอะ มันแน่น ใส่ได้นะแต่แน่น3ตัวนี่ พร้อมขายแล้วนะครับ อันนี้มันยังไม่ร้อนมันจะเป็นฝ้าขึ้นเดี๋ยวเปิดฝาทิ้งไว้ให้มันหายร้อนก่อน ก็จะได้ขนมปลาที่นุ่มๆนะครับ โอเค